ข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าหลอกข้า เจ้าปลดผนึกยันไม่สมบูรณ์ คิดว่าข้าจะเชื่อลูกไม้โง่ๆของเจ้าหรือไง ขอโทษทีนะ แต่ข้ายังมีเรื่องต้องทำอีกเยอะว่ะ แก เกิดอะไรขึ้น ไม่เลวไม่เลว เป็นข้าเองที่ช่วยเจ้าไว้จากเจ้าสองคนที่หลังภูเขานั่น ข้าก็พอจะเดาออก หลี่เทียนชิง เจ้าคิดหรือว่าระดับพลังเจ้าในตอนนี้จะเอาชนะลี่จานได้งั้นเหรอ ข้าจะแพ้หรือชนะมันเกี่ยวกับเจ้าตรงไหน เขาจับตาดูข้ามาตลอด เพราะว่าถ้าหากเจ้าตายข้าจะถูกขังอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล ข้าลงเข้ามาที่นี่โดยบังเอิญ ไม่คิดเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับพลังลี้ลับบางอย่าง จนทำให้ข้าไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ และดูเหมือนว่ามิติแห่งนี้กำหนดให้เจ้าเป็นผู้ควบคุมมัน อันที่จริงข้ามาก็เพื่อขอความร่วมมือกับเจ้า จากที่เจ้าทำกับข้า คิดว่าครั้งนี้ข้าจะเชื่อเจ้าเหรอ ถึงแม้เจ้าจะแข็งแกร่งเก่งกล้าบ้าบิ่น แต่ไร้สมองเจ้าก็มิอาจจะเอาตัวรอดในดินแดนแห่งนี้ได้หรอกนะ แม้เจ้าจะมีทักษะการปลูกโอสถชั้นเลิศ แต่ระดับขึ้นฝึกตนต่ำต้อย ปกป้องตนเองไม่ได้ ก็มิอาจอยู่รอดได้เช่นกัน และตอนนี้ข้ากำลังตัดสินคุณสมบัติเจ้าอยู่ว่าจะเอายังไงกับเจ้าดี หมายความว่ายังไง ข้าจะชี้นำหนทางแห่งการฝึกตนให้เจ้า ข้าจะให้โอสถนำปราณทิพย์เพื่อช่วยให้เจ้าพอจะสู้กับลีจานได้ในไม่กี่วัน ถ้าพูดถึงในระยะยาว เจ้าจะได้เรียนรู้การปรุงโอสถระดับโลกจากข้า คิดซะว่าเป็นของขวัญก็แล้วกัน เมื่อไรที่เจ้าคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งพอ ค่อยมาปลดผนึกให้ข้าก็ยอมได้ ถ้าเจ้าไม่ผิดคำพูดก็ตกลงตามนั้น ช่างเป็นคนตรงไปตรงมาเสียจริงๆ ข้าจะสอนเจ้าเอง มิติแห่งนี้การฝึกตนบ่มเพาะจะไม่สามารถเพิ่มระดับปราณได้ แต่เจ้าสามารถเรียนรู้เคล็ดวิชาต่างๆได้ เพราะที่นี่ไม่ส่งผลกายภาพต่อภายนอกร่างกายเจ้า ข้าต้องการรู้จักเจ้าให้มากกว่านี้ ก่อนที่ข้าจะสอนทุกอย่างให้กับเจ้า โจมตีใส่ข้าให้สุดแรงเกิดเลย เข้าใจแล้ว แข็งแกร่งไม่เลว พลังทั้งหมดก็ราวๆระดับฝึกตนขั้นที่เจ็ด น่าแปลกที่ขั้นที่เจ็ดมีพลังแข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้ ต่อให้เป็นการสะสมปราณก็เถอะ มันก็ไม่น่า ลองรับเคล็ดวิชาของข้าดู นี่มันเขาดูดซับพลังข้า เปลี่ยนไปเป็นปราณเพิ่มระดับฝึกตนให้ตนเองงั้นเหรอ หลี่เทียนชิง เคล็ดวิชาที่เจ้าเพิ่งใช้ไป เจ้าเพิ่งได้รับมันตอนมาที่นี่ใช่ไหม ใช่แล้ว ข้ารู้สึกว่ามันน่าจะชื่อเคล็ดวิชามหาภัยพิบัติ ข้าเองยังไม่เคยฝึกมันเลยสักครั้ง เมื่อครู่ก็แค่ลองใช้ดูเท่านั้นเอง ด้วยเคล็ดวิชานี้เจ้าก็เอาชนะลี่จานได้สบายๆแล้วละ ไปซะ ข้าออกมาแล้ว หากเจ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็ควรฝึกเคล็ดวิชามหาภัยพิบัติ ผสมกับการกินโอสถนำปราณทิพย์ มันจะช่วยให้เจ้าดูดซับปราณ เพิ่มความแข็งแกร่งของปราณได้มากกว่าเดิมหลายเท่า ในขณะเดียวกันร่างกายของเจ้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วย เจ้าคือตัวอะไรกันแน่ เจ้าดึงยันผนึกออกมานิดหนึ่ง ข้าเลยใช้วิชาแบ่งแยกวิญญาณออกมาข้างนอกได้เป็นครั้งคราว ระหว่างโลกและมิติภายใน ถ้ามันจำเป็นจริงๆ ข้าจะช่วยเจ้าในการปรุงโอสถ ก็ดีเช่นกัน ทิ้งโอสถนำปราณทิพย์เอาไว้ ข้าจะเริ่มการบ่มเพาะแล้ว เจ้าพูดดีๆกับข้าบ้างไม่ได้หรือไง นี่คือโอสถนำปราณทิพย์สำหรับการบ่มเพาะงั้นเหรอ ความรู้สึกเหมือนกระแสน้ำไหลเข้าบ่อเกิดปราณอย่างไม่สิ้นสุด ใจเย็น ข้าจะต้องควบคุมการไหลเวียนพลังปราณให้ดี เจ้าหนุ่มนี่เป็นคนขี้ระแวงก็จริง แต่หลังจากทำข้อตกลงกันแล้ว ก็เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาบ่มเพาะ ไม่สนใจรอบตัวเลยสักนิด แถมยังกล้าใช้ของที่ข้าให้อีก ช่างเป็นคนแปลกจริงๆ สามวันผ่านไป ตอนเช้าตรู่ ตอนนี้ข้าบรรลุระดับฝึกตนขั้นที่แปดแล้ว